ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็จะมาดูลุงนะครับ ทำเป็นมันฝรั่งเกลียว ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าวสวยงามมากนะครับ ทีนี้เอาไปทำอะไรต่อ ก็จะเอามันฝรั่งเกลียวตัวนี้ ไปวางไว้รอตรงนี้นะครับ ต่อไปก็นี่คือ แผนกทอดนะครับผม มันฝรั่งเกลียวทอด สุดยอดไอเดียเลยเหมือนกันนะครับผม ถ้าใส่โรยผงปาปริก้าเข้าไปหน่อยผมว่าจะ เพิ่มรสชาติยิ่งขึ้นเลยนะครับ ทำเป็นแบรนด์ได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศในงานต่อนะครับใกล้จะถึงสะพานแล้ว ก็คือ สะพานก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของการจัดงานนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวหลามหนองมนคนชลบุรีครับผม แต่วันนี้มาขายอยู่นาเกลือ <laughs> ผลไม้ก็มีนะครับผมสตอก็มีอีกแล้วครับผมมีหลายร้านรู้สึกว่าสตอจะมีหลายร้านนะครับเนี่ย ใส่พริกเกลือเข้าไปด้วย แซ่บหลาย <laughs> ยิ่งดึกคนก็ยิ่งเยอะนะครับ ตัวนี้เป็น อะไรนะครับข้าวหน้าปลา คาริยากิหรือเปล่า <laughs> ปลาอะไรครับ <laughs> เพราะว่าเราเป็นคน ยังไงนะพื้นบ้านก็เลยไม่รู้จักอาหารที่แบบ วัยรุ่นเขาชอบไปนั่งกินในห้างกัน เราก็จะรู้จักแบบเนี้ยหมูย่าง <laughs> กับข้าวเหนียว <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม ส่วนจุดนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ ใครอยากจะมาเช็คอิน มาชิมมาแชะมาแชร์ก็ตรงนี้ได้เลยครับ ถ่ายรูปไว้เป็น พยานว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาเที่ยวงาน เดินกินถิ่นนาเกลือแห่งนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับผม ช่วงขาน้ำขึ้นก็จะมีน้ำเต็มแบบนี้แหละครับ แล้วก็ยังจะมี โต๊ะเก้าอี้ตั้งไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวเข้ามา เป็นจุดที่ว่านั่งฟังดนตรีไปด้วยกินอาหารไปด้วยนะครับผม นะครับ เป็นจุดสิ้นสุดของงานนะครับ คนเยอะนะครับ แต่ว่าสังเกตโต๊ะนี่จะตั้งห่างกัน1 เมตรขึ้นไปนะครับผม ไม่ให้ใกล้กันเลยนะฮะ มาด้วยกันก็นั่งโต๊ะเดียวกันได้นะครับอย่าไปนั่งโต๊ะของคนอื่นเขานะครับผม <laughs> ทีนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เดินกลับ ไปอีกด้านหนึ่งนะครับผม ไปดูว่าเขาขายอะไรกันในฝั่งทางด้าน ขากลับนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมี ความชื่นชอบหรือว่าทุกท่านนะครับในการทำคลิปสไตล์แบบนี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์และกดแชร์คลิปอันนี้ให้ เพื่อนๆท่านอื่นได้ชมบ้างนะครับกดติดตามช่อง Street Food on Tour ไว้ได้เลยครับผม ทางเจ้าของช่องก็จะขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ เป็นพระคุณเป็นอย่างสูง เมื่อกี้เป็นกุ้งนะครับผม โดยเฉพาะกุ้งเนี่ยอย่างชอบเลยผมสายกุ้ง <laughs> สายซีฟู้ดครับผม ฝั่งด้านนี้ก็มีอาหารเยอะแยะเลยนะครับอย่างที่บอกไว้รู้สึกว่าอาหารทะเลจะมีเยอะมากเลยนะครับ สำหรับงานนี้ถือได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเลยนะครับผม เป็นครั้งที่ 12 นะครับ ส่วนงานเขาดาว และงานใหญ่อีกหลายงานก็ต้องรอฟังทาง สภาเมืองพัทยานะครับเพราะว่าตอนนี้ มีเชื้อโรค เริ่มระบาดเข้ามาระบาดใหม่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะ หนักระบาดหนักเบาแค่ไหนต้องรอฟังทางสภาเมืองพัทยาประกาศ ให้รู้กันอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านยำนะครับ มีอีกร้านหนึ่งละร้านปลาหมึก <laughs> ลืมนับว่าได้กี่ร้านแล้วเมื่อกี้ <laughs> หมึกตัวเบ้อเร่อเลยครับหมึกสดๆ อร่อยได้จริงอร่อยจากใจส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมู สเต๊ะนะครับ ไม้ น่ารักน่ารัก มุ้งมิงมุ้งมิงประมาณนั้น <laughs> คนขายนั่งปิ้งอย่างเดียว <laughs> ถ้าผมซื้อก็จะประมาณสัก20ไม้ <laughs> น่าจะเอาอยู่ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรนะเขาเรียกอะไรนะแค่ เกี๊ยวเหรอครับเกี๊ยวทะเลน่าจะเป็นเกี๊ยวทะเลเนาะ ถั่วต้มด้วยนะครับ นี่ครับผมขนมเค้ก เขาเรียกชื่อเรียกอะไรนะฮะ เมื่อก่อนผมก็เคยขายอยู่ขนมแบบนี้ ตัวนี้ก็ประเภทตำ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเสียบไม้เล็กๆนะครับ หนวดปลาหมึกตัวปลาหมึก อะไรครับตรงนี้ ต้มแซ่บหรือเปล่าครับ คากิด้วยนะครับผม ขนมเบื้อง ตรงนี้ผลไม้ครับปอกให้เลย จะรับแบบไหนแบบปั่นก็ได้นะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นแล้วครับผม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะปล่อยบรรยากาศตรงนี้ให้ยาวไปเลยนะครับผม ชมบรรยากาศกันยาวไปเลยครับผม
จ่ายอันนี้ก็ได้นะคะ ลงไม่ค่ะไอลงทะเบียนแล้วแต่มันไม่ได้ เน็ตล่มเหรอไหนไม่เห็นได้มีแข่งด้วย ไม่ได้มีแต่ค่ะแต่มันไม่ส่ง ไม่นาน มันต้องเด็กเก่งๆเนาะ
หนูยำรวมมิตรค่ะ
ไม่มี
แล้วก็เอาอันนี้ชุดหนึ่ง
หมูป่าไก่เป็ดปลาดุกค่ะหมูเชื่อมัว ที่เด็ดเลยค่ะ
ก็มีครับกับปลาเกยอร่อยครับ
อะไรดีจ๊ะ
เอาเก้งถุงหนึ่ง
เก้งถุงนึงละกำโล
ถุงเท่าไหร่
ถุงละ60 บาทเหมือนเดิมค่ะราคาเท่ากัน
แล้วมีอะไรอีกไหมมีเก้งแล้วมีอะไรอีกนะ
มีเก้งกวางหมูป่า ไก่บ้าค่ะแล้วก็มีเป็ด
เอาเป็ด
เอาเป็ดและกำโล
ครับผม
เป็ดกับแก้อ่ะ
เป็ดกับเก้ง
เป็ดอร่อยมากเลยอ่ะ
แปลงก็มีผ้าก็มี
ครับเพื่อนๆครับผม ก็คือพาเพื่อนๆมาชมเต็มที่แล้วนะครับผม <laughs> ทำไป3คลิปนะครับ ก็ยาวนิดนึงขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบจากลากันแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก่อนจากลาก็อยากให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผม ช่อง Street Food on Tour นะครับ บรรยากาศก็คือตอนนี้น้องๆ นักเรียนกำลังไล่ลำอยู่นะครับผม ครับผมจากลากันตรงนี้ครับสวัสดีงามๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าเจ็บอย่าจนมีเงินใช้กันทุกท่านนะครับ ก้าวสู่ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยก็แล้วกันเนาะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับผม ลาไปก่อนครับ